สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองค่ะพี่น้องค่ะ ผ่านไปก็เลยเห็นเขาเจ้ากู้บักถั่วดินอยู่ ก็เลยแวะถามค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าปลูกไว้ถ้ากินหรือปลูกไว้ถ้าขายก็บ่รู้เลยนี่ แต่ว่าปลูกหลายหลาย ไปเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิดกบ่บักถั่วดินเพิ่น นี่ฮอยเพิ่นกู้แล้ว เพิ่นตัดต้นมันนี่ ไปเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ถิ่มจักแนวว่าซั่นเขาเจ้าว่า ตั้งแต่เหง้ามันนี่ก็เอาไปเฮ็ดหยังตา เหง้ามัน เหง้าเอาไปเฮ็ดปุ๋ยค่ะพี่น้องค่ะ เหง้าเอาไปเฮ็ดปุ๋ย
เป็นปุ๋ย เป็นบำรุงดิน
เป็นปุ๋ย เป็นบำรุงดิน อันนั้นมันเด้ท่านตานั่น อันนั้นกองอยู่นั่นสิเอาไปหยังนั่น คือเฮ็ดกองเรียงไว้ดีแท้
อันนั้นให้งัว
โอ้ อันนั้นเพิ่นสิเอาไปให้งัวซั่น บ่ได้ถิ่มจักแนว ตัวฉันเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
นั่นให้งัวกิน อันนั้น
อันนี้นี่เพิ่นก็สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดปุ๋ย อันนั้นก็สิเอาไปเลี้ยงงัว นี่ว่าเว้าพื้นว่าอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ถิ่มจักแนวค่ะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็บำรุงดินพร้อมเลยค่ะ ปลูกไว้ถ้าขายบ่ตา
ปลูกไว้กิน
ปลูกไว้
เหลือกินก็ขาย
เหลือกินก็ขายว่าซั่น ขายก็ขายกิโลจักบาทใหญ่
ขายปิดละ 200
โอ้ ขายเป็นปิดบ่
แม่น
เป็นปิด ปิดละ 200 ค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้ตากแห้งตากหยังแม่น เฮาได้ล้างบ่
บ่
บ่ได้ล้าง ตั้งสั่งจังซั่นให้เขาเจ้าเลย
แม่น เอาปิดของให้แล้วไปเลย
โอ้ สดสิได้เป็นปิดเด้ค่ะพี่น้อง ใช้เวลาโดนบ่นี่ตาปลูกนี่ จักเดือนนี่
90 วัน
โอ้ 90 วัน 3 เดือน พอกู้เลยแม่นบ่
แม่น เต็มที่
อันนี้
90 วัน
อันนี้พันธุ์หยังค่ะตา นี่พันธุ์หยังถั่วดินนี่
พันธุ์พื้นบ้านธรรมดา
โอ้ พันธุ์พื้นบ้านธรรมดา แต่ว่าหมากอันซุมนี่เพิ่นเก็บหมากมันออกแล้วค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังตัดต้นมันอยู่นี่ กำลังตัดต้นเอาเหง้าไปฝังดินไว้ เอาเหง้าไปเฮ็ดปุ๋ย แต่ว่าใบนี่สิเอาไปให้งัว ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันดกบ่ พู้น อันนี้แผนกฟันต้นค่ะพี่น้องนี่
อันนี้เก็บหมากออกแล้ว
อันแผนกฟันต้นเพิ่นเก็บหมากมันออกแล้ว แผนก โอ้ บ่แม่นแผนก แผนกเนาะ ว่า โอ้ย เว้าได้ก็เว้าบ่ถืกจักเทื่อ แผนก <laughs> แผนกเก็บหมากอยู่พุ้นค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง เอานักเรียนน้อยนี่ก็มาเก็บหมากตินี่ มาเก็บหมากถั่วดินติ เก็บซอยตาเป็นบ่ หึ เลิกโรงเรียนแล้วก็มาหา มาไฮ่มาภูมาสวน มานำตานำยายค่ะนี่ค่ะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าหมากถั่วดินเพิ่นมันดกบ่ อุ้ย พุ้นน่ะแผนกหอบหอบมาไว้ถ่ายเพิ่นค่ะพี่น้อง พุ้น เบิ่งดูดกบ่นี่ เบิ่งดูยกขึ้นซอยเขาเจ้าเบิ่งแหน่
พอได้อยู่เด้อจ้าพุ้น
ป๊าด ดกอยู่ตัวนี้พี่น้อง
หมากใหญ่ถั่วดินไอ้พันธุ์
โอ้ย พันธุ์ใดนี่
หมากใหญ่
พันธุ์ใดนี่ เขาเจ้าเอิ้นพันธุ์หยัง
หมากพันธุ์ใหญ่เมียจักพันธุ์หยัง แต่ว่าฮู้ว่ามันใหญ่เบิ่ง
เบิ่งดูแกะให้เพิ่นเบิ่งดู
แกะให้เพิ่นเบิ่ง
ปลูกก็บ่จักพันธุ์
ว่าผู้ปลูกก็บ่ฮู้จักพันธุ์
ว่าปลูกก็ปลูกเอาโลด
ป๊าด พี่น้อง หน่วยเต็มดีดี
แก่นโคโล
เบิ่งแน่ หน่วยเต็มดู ดกคักพร้อมเพิ่น ขายบ่นอนี่ ขายอยู่แม่นบ่
อันโควต้าหมดแล้ว
โอ้ เอาจะหากัน คันเฮาสิเอานี่ต้องสั่งก่อนเด้ค่ะ นี่ต้องสั่งก่อนนี่ เพิ่นกำลังดึงอยู่นี่ค่ะ หมด มื้อนี้หมดงบแล้ว
ต้นหนึ่งนี่
เบิ่งดู
สิประมาณอัน 30 40 ไอ้ในพุ้นเด้นี่แม่
30 40 หน่วย
แม่น ความดกของเพิ่นน่ะ
โอ้ ต้นหนึ่ง เลยเบิ่งดูพี่น้อง พุ่น พุ่น
ดึงขึ้นมาแบบสดๆ ใหม่ๆ เห็นเลย เพราะว่า
เป็น
เพราะว่าหยังว่าติ ดินยังบ่ทันได้ออกอยู่
แม่นอยู่ ยังอวบขี้ดินอยู่พุ่น มึงในขี้ดินยังเต็มอยู่
คันเอาไปต้มมันสิหวานดี
แม่นแล้วมันสดเนาะ มันบ่ทันได้ล้างนี่ เบิ่งดูเพิ่นดูพี่น้อง เบิ่งอยู่พุ่น เพิ่นเอาใส่ถังไว้ อันนี้ถังนี่บ่ทันหลาย ว่าเบิ่งถังนี่บัดนี้
ปลูกไว้
เต็มหมอกกอกเลย
ได้ขายพร้อมจ้า บ่ได้ตั้งใจว่าสิปลูกไว้แต่ขายได้แม่ คนผ่านไปผ่านมาก็ขาย ผู้ใดอยากได้
ผู้ใด
คันขายโลละจักบาทนึงแม่
ขาย 25 บาท โล
โอ้ โอ้ เพิ่นขายกิโลละ 25 บาทพี่น้อง
แท้แม่
ซั่วสิได้เด้อค่ะ 25 บาท มึงเนี่ยปลูกซั่วสิได้ ซั่วสิได้นี่ 25 บาทหนึ่งถืกๆ ค่ะพี่น้องนี่ กิโลละ 25 บาท ซั่วสิได้เงิน 25 บาท เบิ่งดูพุ่น ดกกะดกพร้อมพุ่น
จักแล้ว
ใช้เวลาจักเดือนนี่เหรอ
ปลูกเนาะ
ใช้เวลาจักเดือนจังกู้
3 เดือนเต็ม
บัดนี้อัน
ใช้เวลา 3 เดือน
ใบของเพิ่นนั่นบ่ได้ถิ่มเด้แม่
เอ๊ะ
ใบของเพิ่นบ่ได้ถิ่มเด้จ้า เพราะว่าสิเอาไปให้งัวเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ ใบของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นมีประโยชน์หลายแนวเด้ งัวก็กินดี เวลาเฮาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักนี่ พืชผักอิหยังก็งาม เอาไปใส่นำเหง้าบักม่วงเหง้าหยังก็ได้ เพิ่นก็สิเปื่อยออก
ดกคักเนาะ แล้วเบิ่งแหน่ จ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ตัวต้นหนึ่งนี่ใส่ สิบ่เป็น 30 40 พุ่นติ หน่วยต้นหนึ่งหึ
ก็หลายเติบอยู่จ้า ก็รุ่นนั่นพุ้นล่ะ
มีแต่หน่วยเต็มๆ เลย
แกะเบิ่งอัน
แกะให้พี่น้องเบิ่งแหน่
หวานเด้
หวานแล้วเนาะ มันสดเนาะ
ป๊าด คือเกลี้ยงแท้คือ
บีบบ่บุ่ม
โอ้ย บีบบ่บุ่มจ้าพี่น้อง แกะยากคัก หุ่น พองติดดินกับพอง
โอ้ย พุ่น
ถ้าแม่นไปต้มนี่ก็ โอ้ย ใส่ได้จ้า หวานแซ่บ
ไปเบิ่งเพิ่นกำลังหลกค่ะพี่น้อง
ถ้าขายเป็นปีบเฮาปีบละจักบาทแม่ ถ้าขายเป็นปีบปกติแม่
ปีบละ 200
โอ้ย ปีบละ 200 ปีบหนึ่งบ่ได้หน่อยเด้ บ่ต้องไปปลูกให้มันเมื่อยยากค่ะพี่น้องพุ่น บ่ต้องไปปลูกให้มันเมื่อยยาก อันนี้นี่ ถังสีหนึ่งนี่ได้เต็มปิดบ่เหรอ
เลาะๆ กันนั่นล่ะ
ฮะ
เหลือปิด
ถังสีหนึ่งเหลือบ่
ถังสีได้หลายก็ปิด
เตี้ย โอ้ ถังสีหนึ่งได้หลายก็ปิดว่าซั่น ผู้ใดสนใจกะสั่งจองได้เด้อจ้าเด้อ ค่ะ สั่งจองได้ค่ะ
พิกัดอยู่
พิกัดอยู่บ้านนางามค่ะพี่น้อง อยู่บ้านนางาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น หรือผ่านทางคนน้ำพองก็ได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ผู้ใดสนใจค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นมันค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังหลกอยู่
พุ่น พุ่น ไปถ่ายเอาทาเพิ่นหลกพุ่นจ้ะ ถ่ายพ่อเพิ่นหลกขึ้นเลย บอกให้เราหลกให้เอฟซีเบิ่งว่าดกส่ำใด แต่ละพุ่มแต่ละวน
เอาหลกให้พี่น้องเบิ่งแหน่ หลกให้พี่น้องเบิ่งแหน่จ้า โอ้ ซุมนี่ต้นนี่ขาดหนึ่ง หลกให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่ามันดกบ่ดกส่ำใด ซุมนี่มันหน่วยโลน เดี๋ยวเบิ่งสดๆ เลย เพิ่นกำลังสิหลกให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันดกบ่ดก
ขาดเลย ยากเลย
โอ้ เราเบิ่งดูพุ่นพี่น้อง
ขาด
ดกคัก เทิงมันขาดออกจากดิน <laughs> อยู่ในดินพุ่นก็มีค่ะพี่น้อง บัดนั้นเพิ่นก็สิมาทยอยหาเก็บ มันหนาโพดติ หือจังใดมันจังล่มโพดแท้
งามโพด
มันงามโพดว่าซั่น
เต่งกันมันยกยาก
ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่นี่เหรอ
ใส่ทีแรก
โอ้ ใส่แต่รองพื้นทีแรกแม่นบ่
ทีแรก
เบิ่งดูค่ะ อุ้ย พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง
ขาดหลาย
อ่อนซ้อนเด้ ดกคักดกแน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องพุ่น เพิ่งมันขาดกระพองกันพุ่น มันขาดเพิ่นก็สิหาเก็บเอาทีหลัง กำลังหลกขึ้นอยู่พุ่น ดกคัก อันนี้ จักไร่นี่ค่ะ พอไร่บ่นี่ พองานบ่นี่
บ่แล้ว
จัก
หน่อยจะเกี่ยวงานหนึ่ง
จักเครื่องงานได้บ่
บ่ถึง บ่ถึง
บ่
บ่ถึง มันฮอดพองานนี่ล่ะ งานหนึ่งได้อยู่ย้อนเขา งานน้อยๆ เพราะว่ามันนั่น นั่นไง
ดกคักดกแน่
เหมือนกันพี่น้อง
โอ้ย อีหล่าคือบ่หลกซอยพ่อ บ่หลกซอยตาค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองค่ะ ก็เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ